สวัสดีเพื่อนๆชาวโนแพลนทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับคิวและสายซ้อนเช่นเคยนะ อากาศร้อนๆแบบนี้ครับ เรานึกอะไรไม่ออกจริงๆ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะ ที่เดียวที่เราอยากจะไปก็คือทะเลครับ เราจะไปขับรถชิลที่ทะเลเพชรบุรีกัน แต่วันนี้เราไม่ได้ไปคันเดียวนะ มีอีก 2 ช่องครับ คือพี่โอมโมโตโมเมนต์และอาร์ตออซีซั่นกับการเดินทางใกล้ๆกรุงเทพขับรถชิลริมทะเล เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ และครั้งนี้ก็เป็นทริปแรกของเจ้าโอเลี้ยง หรือเจ้า DAX125 ที่เราเพิ่งออกมาใหม่นะ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย test รถไปในตัวครับ ว่ากำลังของมันเพียงพอหรือเปล่า กับการเดินทางท่องเที่ยวสไตล์ No Plan Biker แต่วันนี้เราไม่ได้แคมปิ้งนะครับ เอาแค่เสื้อผ้ามากะว่าไปนอนพักโรงแรมแบบสบายๆก่อน
It's time to all choose
ทางด้วยดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่โอครับ นี่นะครับ เราเขามารอเราเป็นหลายชั่วโมงนะ การเต็นท์ชั้นสองไม่ได้ การเต็นท์ชั้นสอง โอเค เดี๋ยวนั่งพักร้อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางกันนะครับ คงพักไม่นานหรอก มาเรียนแล้ว
ร้อนไหม
โอเคตอนนี้อากาศเริ่มร้อนครับ ได้เลิกแล้ว สรุปแล้วจะได้ออกเกือบบ่ายโมงนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้มาสายนะครับ ก็อยู่กับอาร์ตกับพี่โอมนะ ไปกัน3คันวันนี้ไปเที่ยวทะเลเพชรบุรีกันก็
อ่า
no plan ครับ เดี๋ยวดูว่าตรงไหนน่าเล่นน้ำก็ ไปแบบชิลๆนะ วันนี้ไม่มีอะไร plan แบบขี่สบายๆ ใกล้ๆ แล้วก็ test เจ้า DAX125 ด้วยทั้งของ
แดง
เจ้าอาร์ตนะครับนี่วันนี้มากับแดกนะปกติเห็นอาร์ตเนี่ยในช่องมีแต่
แดง
CT นะ
<laughs>
ไม่มีรถคันอื่นเลยนอกจาก CT
เดี๋ยวก็ซื้อ เออ เดี๋ยวก็ซื้อ
เป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ
เดี๋ยวก็ซื้อใหม่ใช่ไหม
ซื้อเหรอ
เอ้
ซื้อไหม <laughs>
ย อาร์ตบอกเอา300แล้วกัน
ค่อยว่ากันเผื่อเปลี่ยนใจ <laughs>
วันนี้อาร์ตก็เอาเจ้า DAX125 มาด้วยนะ เป็นสเต็ปไล่ข้างเดียวกับของผมเลยนะ ก็คือไล่ข้างจากทาง NK Racing ครับ แต่การทดสเตอร์แตกต่างกันนะ รถผมเนี่ยเป็นรถหนัก รถซ้อน 2 จนเจ้าอาร์ตเนี่ยขี่ชิลคนเดียวเลยครับ ถือว่าเป็นการทดสอบรถไปในตัวเลยนะ และจุดหมายปลายทางของเราในค่ำคืนนี้ก็คือหาดชะอำครับ เราจะไปนอนที่นั่นกัน 1 คืนครับ แต่ก่อนจะถึงชะอำเนี่ยเราก็เที่ยวหลายที่นะ ทั้งแวะกินแวะเล่นครับ ซึ่งระยะทางทั้งหมดที่เราใช้เดินทางในทริปนี้จะอยู่ที่382 กิโลเมตรครับ ก็ถือว่าเป็นทริปที่ไม่ใกล้ไม่ไกลไม่เหนื่อยอะไรมากมายนะ ลืมบอกไปครับว่าวันนี้เราจะมาวิ่งถนนเลียบชายฝั่งทะเลอ่าวไทยฝั่งตะวันตกช่วงคลองโคลนชะอำครับสำหรับใครที่ชิลๆอยากมาขับรถเล่นนะ ถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนที่สนุกมากครับ คุณจะได้ชมกับบรรยากาศข้างทางแบบสไตล์แบบชาวบ้านชาวบ้านเลย มีการทำเกษตรกรรมนาเกลือที่สำคัญก็คือมีคาเฟ่และร้านอาหารอร่อยๆแอบแฝงอยู่ที่นี่ครับ
ไม่คิดกันนะครับ พอมายกมาจริงๆมีจาน
<laughs>
ฝากเปิดเลยอีกรอบ
มาเริ่มเลยนะให้ดูมือผมเนี่ยโอ้โห
ดับบ่อย
ผมว่าผมเป็นคนที่มือใหญ่แล้วนะ แล้วดูหอยแครง
โอ้
เทียบสเกลกับอะไรดี
หอยตัวใหญ่มาก
ดูนิ้วผมนิ้วโป้งอ่ะ
โอ้
ใหญ่กว่านิ้วโป้ง
กอด
นี่ตายแล้ว
โอ้ใหญ่จริง
กินในกรุงเทพนี่ไม่ได้นะเนี่ยไซส์เนี้ย
ไม่เคยเห็นหอยแครงไซส์นี้เลย
กินเปล่า
ไม่กินอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นไซส์นี้ไงที่สั่งกินกันเวลาไปตัว
อ่า
โอ
ไปสั่งกินนะไม่เคยเจอ
้
เออ
นี่
ใช่
คืนนี้ไม่ต้องนอนแล้วกูว่ากินแค่นี้คุ้มแล้วเนี่ย
กินเนี่ยแหละค่ะ ใช่
จริง
ว่าขับรถมาแค่นี้มากินข้าวเลย
มากินข้าวนะคะ
เขาชื่อร้านอะไรนะ
ตัวองุ่น
ป้าองุ่น
ตัวป้าง
คือ
เสิร์ชในแมปก็เจอ
ไม่เคยเห็น ไฟฟูทอดที่แบบ
ข้างหลังนะ
ตายแล้ว
สั่งไม่โคตรใหญ่เลยพี่
กินกัน2 วันอะ
<laughs>
ตายห่าแล้ว
ให้กินกันสี่คนใช่ไหมคะ
สี่คน
<laughs>
ความหิวครอบงำครับสั่งมาเยอะแยะมากมายเลยที่ไหนได้พอมาเสิร์ฟของมาเยอะมากๆแต่ต้องบอกเลยว่ารสชาติดีทุกอย่างเลยนะครับเป็นร้านบ้านๆข้างทางนะตอนเรามาเนี่ยไม่มีใครนั่งสักโต๊ะเลยนะแต่เช็คบิลออกมาราคาถูกมากเพื่อนๆ
คันเล็กน่ารักมาก คันแม่งโคตรจิ๋วอะ
ฮะ
คันจิ๋วมาก
ครับผม
นี่ไงเอาแดกมาเหยียบหิมะ ไม่ต้องไปถึงที่เข้าซอย
ยังเหมือน <laughs> แจ็คเหยียบหิมะ
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ตรงบริเวณศูนย์การเรียนรู้เกลือทะเลนะครับก็ตรงคาเฟ่ยุ้มเกลือตรงนี้ที่เราเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วเนาะ
เลยมา ค่ะ
ก็ตอนนี้มันมีเป็นยอดแหลมๆแหลมๆก็คืออะไรครับ
เป็นหิมะนะคะ
<laughs> หิ
<laughs>
มะภูเขาหิมะ
เรายังไม่ออกจากจีนนะ <laughs>
เออ นี่ก็คือเป็นเหมือนเป็นนาเกลือนะครับเกลือเนี่ยนาเกลือเนี่ยเวลาผลผลิตเขาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้อ๋อ
เกลือนะคะ ค่ะ
ให้คนได้มาเห็นว่าเกลือเนี่ยเวลาก่อนจะเก็บเนี่ยหน้าตาประมาณนี้หรือไม่ก็กองนู้นเป็นกองใหญ่ๆนู้นนู้นมี
เขา
นะครับอยู่ติดถนนเลยนะ
หิมะนะคะ
กองเหมือนทรายที่เขาจะมาก่อสร้างเลย
หิมะหิมะ
เออ งงเลย
เอามากินนะ
นะใครมาตรงนี้ก็ลองแวะมาดูนะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับก็แปลกตาดีนะ
ค่ะ
อยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเองนะนาเกลือถนนสวยแล้วก็มีอะไรให้เราดู
มีอาหารทะเลอร่อยด้วย
เยอะแยะ อาหารทะเลก็อร่อยอย่างที่เราไปกินเมื่อกี้เนาะ โอเคไปเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อครับเพราะ ไม่รู้จะนอนไหนเลยตอนนี้นะ ยังไม่รู้เลย
โอเค
ชิวๆทริปนี้ชิว
ถ่ายวิดีโออีก บ๊ายบาย
จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อนะครับเรายังอยู่ที่ถนนเลียบทะเลชายฝั่งตะวันตกนะของจังหวัดเพชรบุรีครับโซนนี้ที่เราจะเห็นก็คือการทำเกษตรกรรมนาเกลือตลอดทั้งทางเลยนะวิวทิวทัศน์ก็จะเป็นวิวเปิดโล่งกว้างๆครับซ้ายขวาเราเนี่ย นาเกลือทั้งนั้นเลยเพราะงั้นเป็นเส้นถนนที่ขับขี่แล้วแบบแปลกตาดีนะอันนี้ก็เป็นครั้งที่ 3-4 ของผมแล้วนะครับแต่มากี่ครั้งก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะบรรยากาศดีมากๆยิ่งตอนเย็นๆนะบรรยากาศดีสุดๆไปเลยครับ
ต่ออีกแล้วเหรอ <laughs> กินนะทิปกิน
กินอีกแล้ว ไม่ก็เมื่อกี้ขี่มาไม่ถึง10 โลคือย่อยหมดแล้ว
ย่อยหมดละ โอ้ยนก
โอ้โห
อ๋อน้ำตาลโตนดคอฟฟี่
แต่คิดว่าหวานไม่
อันนี้เป็น
สายแวะวันนี้แวะกินทั้งวัน
กาแฟ
ทิปกินไงบอกแล้ว
เดี๋ยว
ตอนเย็นตอนเย็นคิดยังคะ
ไปถึงที่พัก6 โมงเดี๋ยวออกไปกินต่อ
ใช่หาที่พักเสร็จปุ๊บหาของกินต่อ
กินว่าเรากางเต็นท์เราใช้พลังงานหมดพอดีครับพี่
พอเสร็จแล้วตั้ง
เมื่อกี้เราขับรถมาไม่ถึง10 กิโลมั้งครับเราก็แวะตรงคาเฟ่เมื่อกี้เกลือหวานครับก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ระหว่างทางการเดินทางนะก็เป็นครั้งแรกของผมครับพี่โอมเห็นปั๊บเลี้ยวเลยนะขับแป๊บเดียวเลี้ยวพักอีกแล้วจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อนะครับบรรยากาศสองข้างทางก็ยังคงเหมือนเดิมนะซ้ายขวาก็เป็นการทำเกษตรนาเกลือครับคือมันเป็นอะไรที่ชิลมากเลยนะทริปนี้ต้องบอกเลยว่ารายละเอียด detail อะไรเราไม่มีเลยครับแวะไหนก็แวะอยากพักตรงไหนก็พักอยากจอดตรงไหนก็จอดขับเล่นชิลๆนะขนาดออกมาจากบ้านก็ออกมาบ่ายโมงกว่าแล้วเราก็เลยมาถึงตรงนี้ตอนเย็นๆแหละครับบรรยากาศถึงได้ดีขนาดนี้นะต่อไปจะเป็นการหาที่พักแล้วครับขับมาตั้งไกลยังไม่รู้เลยว่าวันนี้จะนอนที่ไหน
ไหนคะ
ตรงนี้หาดเสาเอียงนะ
ความ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หาดทรายแก้วนะครับ
หาดแก้ว
ไม่ใช่หาดแก้วเฉย
หาดแก้วเฉยๆเหรอ ก็มันบรรยากาศมัน private ดีนะจริงๆแล้วมันขับเข้ามา
เหมาะกับการกางเต็นท์นะ
คือตรงนี้มันมีซอยเยอะมากมันจะมีซอยเข้ามาอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็ บรรยากาศมันดูเงียบสงบครับมันดูโล่งไปหมดเลย ก็ตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้แต่เราไม่ได้เอาเต็นท์มานะครับ
กลับไปเอาไหม
มีให้เช่านะ
มีให้เช่าเหรอ
แล้วป้ายข้างหน้าแม่งจางมากคือไม่สังเกตขี่เลยอย่างเดียว
ดูไม่รู้เลย
อ่า
ใช่ซอยมันนิดเดียวเองจริงๆแล้วอ่ะก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะนอนห้องพักหรือยังไงอาจจะ
ค่ะ
ไปดูห้องพักแล้วก็มานั่งเล่นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวดูก่อนมี2ช้อยแหละ
อืม เนี่ยดูลานที่จอดที่กางเต็นท์
เนี่ยลานมันจะเป็นลานเลยแล้วมีปลั๊กไฟด้วยนะลานต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
ใครอยากมากางเต็นท์
ถ้ามีพัดลมให้เช่าก็นอนสบาย
ลมเย็นนะ
มีปลั๊กมีอะไรพร้อมเลยสำหรับใครที่ต้องการใช้ปลั๊กไฟปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ผมว่าบรรยากาศดีลมทะเลมันโกรกเข้าเต็มๆเลยนะ
ติดทะเลเลย
บรรยากาศดีงามมาก
เดี๋ยวกลางคืนก็น้ำก็จะขึ้นมาตรงนี้
ไม่ต้องมีเต็นท์ก็ได้ถ้าฝนไม่ตกนี่นอนแบบปลาทูได้แล้วเอา
อ๋อ
<laughs>
มุ้งขึง
เออใช่ใช่ใช่
นั่นไง
ตรงบริเวณหาดแก้วตรงนี้นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจมากสำหรับสายแคมปิ้งนะ
ก่อน
คือบรรยากาศดีมากเป็น p r i v a t และเป็นแบบมันเป็นส่วนตัวสุดๆไปเลยนะ แล้วด้านหน้าเราก็ติดกับชายหาดเลย แต่ข้อเสียของที่นี่ก็คือ เขาจะปิดประตูตอน6โมงเย็นครับ เราไม่สามารถเข้าออกได้แล้วหลัง6โมงเย็น เพราะฉะนั้นทุกคนต้องซื้อข้าวซื้ออะไรมาแล้วเรียบร้อยนะ ถึงจะมาแคมปิ้งตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราเลยตัดสินใจครับว่าเดี๋ยวไปหาที่พักแถวหาดชะอำกันดีกว่า ความสนุกของทริปนี้ก็คือยังไม่รู้เลยครับว่าจะนอนที่ไหน คือการที่เราจะเที่ยวกับใครเนี่ยการเที่ยวต้องเป็นสไตล์เดียวกันครับ คือไม่กลัวครับ ไม่กลัวนู่นกลัวนี่ จะนอนไหนก็นอนได้ นั่นแหละถึงจะสนุกครับกับการเดินทางผจญภัยแบบนี้
สงสัยวันนี้ก้าวเท้าออกจากบ้านผิดข้างว่ะ
ตอนนี้คือมีหมุดหมายครับว่าจะไปปักเต็นท์ที่ไหน แต่ GPS ก็พาหลงมั่วซั่วไปหมด
GPS นะก็จะเป็นอย่างนี้นะ
โคตรฮาเลย ตอนนี้กำลังหา เขากำลังหาที่กางเต็นท์กันนะครับ วนแล้ววนอีกนะหาไม่ได้สักที
เราดูกระเป๋ามัน
กระเป๋าก็เบี้ยวจะหลุด
<laughs> น้ำมันก็จะหมด
น้ำมันก็เติมยาก
เนี่ยเหรอ เออ
ทางเอนดูโร
เอาไปดิ
ไปดิลงไป
เอาเลย เรามันสายลุยอยู่แล้ว
นี่เลือกมอไซค์ยัง เลือกมอไซค์ป่ะ
เจ้าอาร์ตพานำครับตอนนี้นำทางเราออกไปที่ไหนก็ไม่รู้ครับลัดมั่วซั่วไปหมดไปออกทางที่เป็นทรายโล่งๆผ่านบ้านคนแบบเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเต็มไปหมดเลยนะก็เป็นสีสันในการเดินทางนะได้เห็นอะไรแปลกๆได้มาเส้นทางแปลกๆได้มาเจอมุมมองอะไรแปลกๆดีนะนี่แหละครับคือความสนุกนะ
นั่นน่ะบ่อทรายแล้วก็เข้าไป เป็นไร เรามีรถ เป็นไงคะ
โอเคครับตอนนี้เราก็
อยู่ที่ไหนคะ
มีที่กางเต็นท์เขาเรียกว่าที่สวนสามต้น
ใช่
สามต้น
สวนสามต้นนะฮะก็
คือ ติดสะพานปลาเลย
สะพานปลามีทะเลแล้วก็มีจุดถ่ายรูปตรงนี้สวยนะนี่
โอ้ สวยสวยสวย
ต้นมะพร้าว
หน้าเต็นท์หน้าเต็นท์
เตี้ยๆแล้วก็มาเต็นท์แคมป์ตรงนี้ผมว่าเหมาะเลยนะครับ
นี่มีคนมาเต็นท์เป็นรถนะคะ
ไม่แน่ใจตรงนู้นคือห้องน้ำหรืออะไรนะ
เป็นห้องน้ำที่เรานู่น
เนี่ย แต่ระวังติดลมนะครับหาพื้นดีๆนะขี่ตรงมีดินเป็นหญ้าๆแห้งๆมาก็ได้
ใช่
นะครับหาจังหวะดีๆไม่งั้นฟรีทิ้งเลย
แล้วเป็นไงเต็นท์ก็ไม่ได้เอามาไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยแล้วไม่มีอะไร
โอ้ย
เราชิลสุดละ
คราวหน้าครั้งหน้าครั้งหน้ารู้ละตรงนี้
อิบไว้อิบไว้
ไป
ตรงนี้มันยังเข้าออกได้ไงตรงนู้นมันปิด6 โมงแต่ตรงนู้นสวยสงบ
สวยสงบ
ลมลื่น
นี่
ตรงนู้นเงียบ
ก็ถือว่าสงบเพราะว่า
นี่ก็ถือว่าเงียบ
ใช่ใช่อันนี้โอเคนะ
ตรงสะพานปลาจริงๆก็ไม่ได้วุ่นวายก็ดีนะ จริงๆมันดีอะถ้าอุปกรณ์อะไรมันพร้อมอะ
ใช่
พร้อมค่ะ
ใช่ครับพี่ อันนี้คือไม่มีอะไรพร้อมเนี่ยผมขับไปกลัวอาร์ตมันกระเป๋าหลุด
ใช่
น้ำมันก็จะหมดนะ
แห้งแล้วนะ
เห็นแล้วกลัว
<laughs>
เฮ้ยแต่ดีมากเลยตรงนี้ดีมาก
สวยนะคะเนี่ยเขามากางเต็นท์นอนกันนะ
อากาศดีมากพี่
แคมป์คาแคมป์
มันต้องมาอย่างนี้แหละ
ต้นนะ
ใช่
ที่พักเขาอะ
รีสอร์ทข้างๆ
12,000
12,000
ราคาที่พักอะ12,000
ตรงนี้นะคะ
กับ200
ใช่ตรงนี้ 200
12,000 กับ 200
อันนี้คนละ 200นะคะ
เอาเต็นท์มาเองอะ 200
อืมเทวากับยาจก
12,000
จะอยู่แบบไหนล่ะ
ดูเอา
เออ
แต่ร้านสวยร้านสวยสวยจริงๆพูดตรงๆมันมีจุดถ่ายรูปมันอะไรที่ไม่เห็นเสาไฟฟ้ามันจะดูแบบ เห็นไหม
มันโล่ง
มันโล่งไปเลยมันเปิดไปเลยเป็นมุมเปิดมันก็เลย
ดีมาก
อยู่ตรงไหนนะสะพานปลาใช่ไหม
ดูดี แค่สะพานปลาตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่นั่นคือสะพานปลาตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆเลย
สะพานปลาหมึกไง
แล้วก็ข้างๆเนี่ยมีร้านแบบอาหารนั่งชิลเนี่ย เออ
อ่
คือ location ดีนะจริง
มาก
เสียดายเราไม่เอาเต็นท์มา
ๆวนหาอยู่หลายนาทีนะตรงนี้บอกเลย
วนหาจนมืดอ่ะ
เดี๋ยวเรามานอน
ไม่มืดไม่ใช่ all season
อ๋อซีซั่นต้องถึงมืด นู่นหาที่ปลูกเป
ที่ปลูกเท กำลังคำนวณอยู่กำลังคำนวณอยู่ต้นไม้ห่างกันเท่าไหร่
โอ้มันยาวมันจะไหวเหรอ
อย่างนี้ครับ
กินพื้นที่ประมาณ
all season เขาดูฮวงจุ้ยก่อนว่าเชือกของเขาเนี่ยสามารถที่จะขึง
10 เมตร มันถึงกับรถแหละดูทรงแล้ว
ถ้าขึงไม่ได้ก็ต้องถอย ผมเลยยังไม่ลงเต็นท์ครับ
<laughs> ผมลงเมื่อไหร่ปั๊บ
ได้เก็บ <laughs> ไม่มีที่ผูกเปนะน่าสงสาร
วันนี้
คือจริงๆอ่ะมัน
มากเลย
มีวิวอยู่
มีต้นไม้ให้ผูกได้ครับแต่ว่าระหว่างต้นเนี้ย
ไกลอ่ะ
มันไกลมาก
มาต้นเนี้ย
ต้นนี้
กะด้วยสายตานะ
กับต้นนี้นะคะ
8 เมตร 9 เมตร
8 9 9 10อ่ะ
ซึ่งถ้าผูก ต่อให้ออกไปซื้อเชือกมันก็จะตลกมาก
ใช่ ยาวแบบยาวเฟื้อยอ่ะ มันผูกไม่ได้อยู่แล้วนี่
มันจะ ยาก
น่าสงสารนะดู
แล้วไหนจะเชือกทับอีก
เด็กน้อย เดี๋ยวพี่พามากลางวันหลัง
ทั้งที่แบบ สะดวกมากเลยนะมี
มีปลั๊กไฟมีอะไรหมด
ปลั๊กไฟให้อย่างดี
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่พามากลางใหม่ก็ได้
ถือว่า200กับ location แบบนี้นี่
ใช่
สุดยอดนะ
ใช่ กะไว้มากับแฟน
แต่คุณพลาดไง
<laughs> ไปเอาเปมา
อยากจะเอาเปมาไง
ยอมแพ้นะคะ ไม่ ผูกเปไม่ได้ก็
พี่ไม่ได้เอาสมอทรายมาสมอ
กางเต็นท์นะ เด็กไม่ยอมแพ้นะ <laughs> มาพี่ช่วยจับ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปหาห้องพักกันก่อนนะเพราะเราไม่มีเต็นท์
คันนี้มันแบกเต็นท์ไม่เหมาะนะ
นะแต่ เอาซีทีมาเหมาะกว่า
มันเล็กมากเลย
คือรถมันเล็กมากอ่ะ
ค่ะ สงสารมันนะ
แล้วเราซ้อนสองด้วยมันแบกของมันหนักเกินไปอย่างเจ้าอาร์ขี่คันเดียวคนเดียวมันยังพอได้เนาะ
เราเต็นท์เราใหญ่นะเรายังไม่ได้เปลี่ยนเต็นท์เป็นเต็นท์ที่มันเล็กลงมานะคะ
ใช่ จริงๆอ่ะข้างหน้าเรากะแบบทำตะกร้าออกไปให้มันสามารถมัดของมัดอะไรได้แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีไงทุกอย่างไปอยู่ข้างหลังหมด
ใช่
ก็เลยแบบ หนักเกินไปนะที่จะแบกของเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยเพราะเต็นท์มัน3
ค่ะ
โล 4 โล
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปหาที่พักข้างหน้ากัน นะครับ
ไม่เป็นไรเราค่อยนัดเขากินข้าวนะอ่ะนี่กางเต็นท์กันอยู่นะคะ <laughs> ไปเราไปหาห้องพักกันค่ะ
ไป อ้าวสวัสดีครับชาวโนแพลนไปไหนครับ
ไปหาข้าวทานค่ะ
เดี๋ยวจะไปหาอาหารทานกันนะครับ สองคนบนเต็นท์กันอยู่เดี๋ยวเราจะตามไปสมทบนะครับ
ค่ะ
ส่งผมส่งอะไรครับเนี่ย
ดอยใจดี
นี่มาแล้วครับนี่
สาหลบกระจกตรงข้างมีกระจกข้างหลัง ทำไหมท่าขี้กังก้าขี้อะไรนะท่าขี้เกียจอ่ะ มีแต่ความอ้วนนะคะอย่าไปดูนะกล้ามปลอมนะ กล้ามแบบ แบบของจริงนี่คืออ้วนนะรถไว้ตรงไหน
ใช่ครับ
จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ
ครับแล้วก็ ที่พัก700 บาทก็จอดรถข้างหน้านี้เลยมีคนเฝ้าตลอด
ซอยนะเนี่ยซอยเงียบๆขับเข้ามา
ข้างหน้าก็เป็นหาดแล้วนะ นี่เป็นหาดชะอำนะครับก็เข้ามานิดเดียวเนี่ยจอดก็ พักข้างบนนี้
จอดรถนี่ พักอยู่ตรงข้ามตรงนี้นะคะ นี่โรงแรมไพ อะไรวะ ไพอะไรซีรี ไพซีรีชาม
ไพ คีรีชะอำ
คีรีเหรอไม่ใช่ซีรีเหรอ
คีรี
โอเค
สิรี ไพซีรี
ไพซีรีชะอำนะ
โรงแรมไพซีรีชะอำนะครับก็เดี๋ยวเราก็ขี่เจ้า ดัชชุนนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันนัดเขาที่ร้านอาหารตรงนู้น
ตรงสะพานปลานะคะไป
นะนัด พี่โอมกับไอ้เจ้าอาร์ตไว้
อาร์ตเขากางเต็นท์กันนะ
ใช่
เราไม่ได้เอาเต็นท์มานะคะ
ใช่ไปเดี๋ยวไปกินข้าวครับ
ไป กับพี่โอมนะคะ ดูหนุ่มดูหนุ่ม
รู้ผมมากับช่องอะไร
ถอดเสื้อ
ระหว่างทาง
ระวังทาง รูปแรกที่โพสต์รูปถอดเสื้อส่งมา
ต้องใส่แว่นด้วยนะ
นั่งไหน
ข้างไหนอะ
เนี่ยเดินมานะเกาะกลางเต็นท์อยู่นี่เหรอคะ
ได้ตรงที่มีไฟ
นี่มีไฟ
สองหนุ่มอ่ะ
ที่เป็นเต็นท์กระโจมนะ
ลุงกับหลานมาเนี่ยนอนด้วยกัน
ลุงกับหลานนอนด้วยกันนะคะ
หยุมหัวกันอยู่
อยู่หัวกลางเต็นท์ กลางไปตีไปนะ
กลางไปตีกันไปอยู่นี่ลุงกับหลาน
ลุงกับหลานจะหาข้าวทานกันนะ
นี่ครับอาหารยังมาไม่ครบนะเหลือ
ร้านสุดท้าย
แกงส้มตรงนี้ลมแรงมากไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะครับคือร้านมันอยู่ติดกับสะพานปลาแล้วก็
หลุดจากร้านนี้ไปก็สะพานปลาแล้ว ก็ลงสะพานปลา
พี่โอมกับอาร์ตเนี่ยเดินมาจากชายหาดที่ไปแคมป์กันอยู่ตรงนั้น
ลานกางเต็นท์
ลานกลางเต็นท์เนี่ยเดินไปตรงนี้ถึงเลย ส่วนเราก็จอดข้างหน้าอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะข้าวมื้อที่สอง คือ ต้องยอมรับว่ามื้อนี้มีหมูไก่มาผสมครับเพราะว่าเบื่อทะเล <laughs> มื้อที่แล้วมันกินกันจุกกินไม่หมดนะ ก็เลยเหลือเป็นอันนี้เป็นหมูกะปิ
อ่า
ย
ยำหน่อยหนึ่ง
ำแล้วก็ไข่เจียวแล้วก็มีต้ม
ยำทะเลรวมแหละ
แกงส้ม
แกงส้มชะอม
นี่มาแล้ว
กุ้งนะแกงส้มชะอมกุ้ง ไม่พอดีครบครับน่าจะ พออิ่ม ไม่ต้อง
ให้น้องพูดบ้าง
เอานะ
เอาเลยพี่
พี่บรรยายให้หมดแล้ว
กะเมื่อกี้กะจะคาย
มีเสียงพูดสดจริงนะไม่เคยฟัง
ส่วนว่าพอเปิดมา
นี่ก็เป็นวันที่2ครับกับการเดินทางในทริปเพชรบุรีครับแต่ว่าเราแยกกับทีมนู้นนะพี่โอมกับเจ้าอาร์ตเนี่ยเดินทางย้อนกลับไปทางเดิมครับไปกินร้านป้าหุ่นเหมือนเดิมเลยแต่ส่วนเราครับเดินทางลงใต้ครับเดินทางไปยังพระราชวังตากอากาศของสมัยรัชกาลที่6นั่นเองนะ
มีร้านข้าวอะไรเยอะแยะเลยนะ กาแฟอะไรตรงนี้นะคะเนี่ย แล้วก็จะมีทางเข้าเล็กๆตรงนี้นะ มันเป็นร้านกับข้าวนะ มีป้ายทางเข้าเนี่ย ทางไปพระราชวัง ลานจอดรถก็ที่เรามานะ
แม่เขาไม่ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่นี่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอหรือทำการ live stream สดได้ซึ่งผมได้เก็บภาพถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับที่นี่คือพระราชนิเวศมฤคทายวันตั้งอยู่บริเวณค่ายพระราม 6 กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนอำเภอชะอำเป็นพระตำหนักที่ประทับริมทะเลซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อทรงใช้เป็นพระราชวังฤดูร้อนในการเสด็จแปรพระราชฐานประทับพักผ่อนและรักษาพระองค์ตามคำแนะนำของแพทย์โดยทรงโปรดให้รื้อพระตำหนักเจ้าสำราญมาปลูกขึ้นใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2466 และได้รับขนานนามว่าพระราชนิเวศแห่งความรักและความหวังพระราชนิเวศมฤคทายวันเป็นพระราชวังที่เรียบง่ายโปร่งโล่งสอดคล้องกับสภาพธรรมชาติและภูมิอากาศของทะเลโดยมีรูปลักษณ์เป็นเรือนไทยผสมยุโรปหันหน้าออกทะเลตัวอาคารสร้างด้วยไม้สักทองผสมด้วยไม้ชนิดอื่นๆยกใต้ถุนสูงโปร่งโล่งลมทะเลพัดผ่านได้อย่างเต็มที่ซึ่งได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาเลียนครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเราก็ออกมาแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าข้างในไม่สามารถถ่ายคลิปวิดีโอได้
วิดีโอหรือไลฟ์สดได้นะคะ
ไลฟ์สดห้ามนะครับแล้วก็ถ่ายได้เฉพาะรูปเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าถ่ายรูป
นะครับแล้วก็ชั้นบนก็ห้ามถ่ายรูปด้วยก็ค่าเข้าถ้าชั้นล่างเท่าไหร่90 บาท
ข้างบนถ่ายรูปได้แต่ว่าห้ามถ่ายพวกรูปภาพบุคคลอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ่ายวิวถ่ายสถาปัตยกรรมอาคารได้นะคะ แต่อย่าไปถ่ายรูปภาพที่เป็นภาพบุคคลอะในนั้นอะ
เดินเฉยๆชั้นล่างเดินธรรมดาก็90 คนละ
ใช่ค่ะคนละ90
ส่วนใครจะขึ้นไปข้างบนอาคารก็ต้อง300 บาท
300 ค่ะก็
นะครับ
ข้างล่างไม่ให้เดินลงหาดนะคะ แต่งกายสุภาพนะ กางเกงยีนเนอะเข้าได้ขายาวเนี่ยเราใส่
ได้ แต่เกงขาสั้นจะมี
มีโจงกระเบนเขาจะใส่ให้นะคะค่ะ
ผ้าถุงโจงกระเบน มีเสน่ห์มากๆนะจริงๆแล้ว
นี่ถือว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆนะ ไม่ได้ว่าแบบไม่มีคนนะคะ เนี่ยค่ะเดินตามธงมานะคะ สัญลักษณ์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ มฤคทายวันมอม้า รอรึคอ คอควายนะคะไป
ไปร้อนแล้วตอนนี้
ก็ประมาณนี้แหละครับกับการเดินทางของเราในทริปนี้กับเจ้าโอเลี้ยง DAX125 รถคันใหม่ของเรานะครับ ก็เป็นการ test รถที่ดีครับกำลังของรถถามว่าเหลือไหมเหลือๆครับเพราะเราไปทำการไล่ข้างกับทาง NK Racing มาแล้วสำหรับซ้อน 2 แบกของแค่นี้ถือว่าเหลือเฟือครับสำหรับทริปนี้ก็มีแค่นี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel NoPlan Biker ด้วยนะครับและเจอกันใหม่ทริปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมขอบคุณครับ